วันที่ สอง เมษายน เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระพุทธ
ไม่ถึงหนึ่งนาที
รักกันอย่าหันหนี เมื่อมีใครเขาท้าสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเนื้อชาติไทย ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต
มานะคะหนึ่งพฤษภาคมนะคะแนะนำตัวกับนักเรียนแล้วก็เชิญน้องนักศึกษาฝึกสอนรวมถึงสังเกตการสอนนะคะด้านบนด้วยนะคะค่ะ
ก็สอนวิชา ของม หก ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ม สี่ทับหนึ่งนะคะคุณครูอรวรรณม สี่ทับสองครูกิตยศ
ใหม่ ในภาคเรียนแรกของปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ทั้งสี่หลัง แล้วก็มีการตั้งชื่อ ของอาคารเรียนนะคะ โดยชื่อที่นำมาตั้งในครั้งนี้นะคะ เป็นชื่อดอกไม้ ที่อาคารสุดท้าย อาคารของนักเรียนต้องบอกได้ว่าอาคารแต่ละหลังชื่อ